ใครยิงมึงตอบ ตอมตอมตอมมีคนมาหลังมึง เออ เออ เอา
นัดพร้อมรถถัง
เออตายไหมตายไหม เออโอเคโอเค
กันเลยเหลือเหรอ
มีอีกไหม
หาอยู่ ก็ลงมาเยอะนะ
เออดูแล้วมันเออเห็นไหม
เออ
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
ไหนวิ่งอยู่ไหน
นี่ไงอยู่ยิงรถถังผมอยู่เนี่ย เฮ้ย เออเก่งมากทุกท่าน
โอ้ยช็อตกันมันยิงยากจังวะ
โอ้เฮียแล้วคนเต็มเลยมึง ไอ้สัสไม่ใช่เรื่องแล้ว ไหน ในตุ้มนั่นน่ะเหรอ
ไอ้พุ่มมัน
มันมีอะไรอะไรนั่นน่ะ
อันนั้นคืออะไรวะ
ใครเล่นสโมก
ออกจากพุ่มแล้ว ไม่โดนเลยเว้ย
โอ้ยแม่นเป๊ะ
ล้ม ตาย
กูยิงโดนไหม
เหลือสเตจสอง
ตัวเดียว
ถามดิว่ากูยิงโดนไหม
ก็โดนคนตีจากว่า กูมี400นัดอ่ะมึงมาดิ
เอ้ยเคลี้ยงไป
ได้โดดไปสัตว์
เคลี้ยงไปเคลี้ยงไป
ทันแดก แล้วเพื่อนเราทำอะไร จะตายแล้วนะ
ยิงบอท
บอทเล่นอยู่
เพื่อนเรายิงบอท
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยคน
ขึ้นไอ้คนเดียวนี่คน
คนพี่เห็นนะ
ไอ้แอบปอมคนนี้โตไอ้โดนเลยโดน ระวังระวังมีข้างหลัง ผมเข้าไปมีคนนะ อู้ตก ตกไปกู ของลูกเดียววะ
ต่อมห้าว่ะ
อ่า เอาแต่ คนโอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ยาม
ยามยิงเพื่อน
พี่ซัดไปแล้วใช่ไหม
ต้องซัดมันจริงๆเหรอ
ไม่งั้นมันจะกวนเราอะดิ
ได้ ขอเพื่อน
อ้าว
เราไม่อยากฆ่านายนะแต่เราต้องการปืนนาย โอ้ยมาแล้ว
ไปถึงคน
10 คนใช่ รถผมเล่นที่รถอยู่
เฮ้ยตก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 
มันชุบอ๋อไม่ใช่
ใช่มันชุบมันอยู่ในมุมที่ผมยิงไม่ได้ว่ะ
ไม่ไรผมเล่นเพื่อนมาละ
เพื่อนมันตาย แต่ว่ามันชุบทัน
ละเสร็จละ อันนี้เพื่อนเราตอบเล่นกับเราวออยู่แล้ว
เล่นกันรปภ
พวกคนตายสองไอ้อีกโคตรยากเลย มันอยู่หลังเนี้ยไง นิดเดียวสัตว์เลย ไอ้เหี้ยมันเล่นเงา อาวุธไม่ออกไม่เอาไม่ชุบโอเค thank you เพื่อน เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้อาวุธผมไม่สลับปืนผิด